ไปเถอะ
วันนี้ก็ไปอยู่กับผมอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็กดเข้า Free Fire นะฮะ กดเข้าแล้วนะ ชุดผมหมดป่ะครับ ถาวรด้วย นี่นะท่าผมเอง นี่ผมก็ 4v4 ผมประมาณนึกอยู่หลังนี้เหรอฮะ นี่ผมก็ โอ้โหชีวิตตาย เข้าไปแล้วฮะ รอบก่อนนะ เข้าไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ โทรศัพท์ผมก็เด้งออกมากนะ อะไรก็ไม่รู้ สับกูร้อน ผ่านร้อนยา มาเยอะ เดี๋ยวผมก็จะล่าหัวกันนะฮะ เข้าไปนะแล้วคนซื้อลูกซองอะไรก็ได้ลูกซองกระเด้ง อ้าว ผู้ชมครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ต้องลองก่อน เฮียก็ว่าปิดคลิปเปิดไม่รู้